มื้อนี้อากาศดี ออกย่าง <laughs> จะแม่นบักหน้าบูดเนาะ มื้อนี้แดดดีดีมาย่าง Muli แม่น้ำ น้ำไหล ฮะ พุ่นทางดีดี สวิตเซอร์แลนด์ คอนโทนแบน Muli ฮะ แดดดีค่ะ ทางย่าง